หลายคนอาจไม่ทราบว่ากองทัพอากาศไทยของเรา มีเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยและทรงประสิทธิภาพอย่าง gripen ซี ดี จำนวน สิบเอ็ด ลำ จากสวีเดน ประจำการอยู่ที่กองบิน เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เครื่องบินเหล่านี้เป็นกำลังหลักในการป้องกันภัยทางอากาศ โดยเฉพาะบริเวณตามแนวชายแดน gripen ซี ดี มีความสามารถรอบด้าน โดยเฉพาะในการรบแบบ บี วี อาร์ ทั้งภารกิจอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้น และการลาดตระเวน ที่สำคัญคือมีระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่ทันสมัย ทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศได้อย่างราบรื่น และเมื่อไม่นานมานี้ กองทัพอากาศได้อัปเกรดฝูงบิน ซี ดี ให้เป็นมาตรฐาน เอ็ม เอส ยี่สิบ ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถของเรดาร์ และรองรับอาวุธปล่อยนำวิถีที่ทันสมัยขึ้น เช่นขีปนาวุธ Meteor แต่ความน่าตื่นเต้นยังไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะกองทัพอากาศกำลังเดินหน้าจัดหาเครื่องบิน อี เอฟ รุ่นใหม่ล่าสุดจำนวน สิบสอง ลำ เพื่อทดแทนเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่กำลังจะปลดประจำการ gripen อี เอฟ มาพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำ เช่น เรดาร์ aesa และขีปนาวุธพิสัยไกลอย่าง Meteor ที่จะช่วยให้ไทยมีความได้เปรียบในสมรภูมิทางอากาศ ที่สำคัญคือ สวีเดนเสนอแพ็กเกจผลประโยชน์ตอบแทนที่ครอบคลุม ทั้งการถ่ายทอดเทคโนโลยี การจัดตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงในประเทศ และการร่วมมือทางอุตสาหกรรม ซึ่งจะช่วยให้ไทยพึ่งพาตนเองในการปกป้องประเทศได้มากขึ้น gripen ยังโดดเด่นด้วยความสามารถในการปฏิบัติการจากสนามบินชั่วคราว รวมถึงทางหลวงสาธารณะ ซึ่งกองทัพอากาศไทยได้ทดสอบการขึ้นลงบนทางหลวงที่จังหวัดสงขลาเมื่อไม่นานมานี้ สิ่งนี้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการเป็นอย่างมากเลยครับ gripen ไม่ใช่เป็นแค่เครื่องบินรบนะครับ หากแต่เป็นบทพิสูจน์วิสัยทัศน์และความพร้อมของกองทัพอากาศไทย ในการนำเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อนำมาเสริมความแข็งแกร่ง ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ